ปิดท้ายในช่วงนี้นะครับจะพาไปดูเรื่องราวจากฝั่งแดนมังกรกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมานะครับบอกว่าเจ็ทลีแล้วก็หลิวอี้เฟยครับอาจจะถูกจ่อแบนตามหลังเจ้าเหว่ยครับ มีข่าวลือตามมานะครับว่าดาราดังอย่างเจ็ทลีหรือว่าหลี่เหลียนเจียครับแล้วก็หลิวอี้เฟยแห่งหนังมู่หลานอาจเป็นดาราจีนเบอร์ใหญ่รายถัดไปที่ถูกทางการแบนถัดจากกรณีของเจ้าเหว่ยแห่งซีรีส์องค์หญิงกำมะลอ นางเอกดังครับที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยุค 90 ก็ต้องถูกลบผลงานบนโซเชียลโดยไม่ทราบสาเหตุเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนอกจากดาราแอคชั่นโกฮอลลีวูดรุ่นใหญ่อย่างเจ็ทลีแล้วก็หลิวอี้เฟยแล้วนะครับตามข่าวเนี่ยยังบอกครับว่ามีชื่อของหวังลี่หงนะครับหรือว่าวังลีฮอมครับเซี่ยถิงฟงเจ้าโหยวถิงแล้วก็พานเว่ยป๋ออยู่ในโผด้วยซึ่งคาดการณ์กันนะครับว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมีสิทธิ์ถูกแบนครับอาจจะเป็นเพราะหลายคนไปถือสัญชาติอื่นทั้งที่เกิดในจีน ในส่วนของเจ้าเหว่ยครับหลายคนคาดว่าอาจมาจากที่ช่วงหลังเนี่ยเธอและสามีลงทุนทำธุรกิจมากมายรวมถึงร่วมถือหุ้นก่อตั้งในบริษัทอาลีบาบากับแจ็คหม่า และอย่างที่แจ้งไปนะครับว่านอกจากเจ้าเหว่ยและก็ฟ่านปิงปิง โดยคนหลังนะครับเจอคดีเลี่ยงภาษีเมื่อไม่กี่ปีก่อน แล้วก็ยังมีข่าวว่าหลินซิงหยูครับนางเอกที่แจ้งเกิดจากซีรีส์องค์หญิงกำมะลอเมื่อปี 1998 ถึง 1999 ถูกแบนครับหลังมีข่าวออกมาว่าล่าสุดเนี่ยเธอได้มีการยุติทำธุรกิจสร้างหนังแล้วก็ซีรีส์ในจีนอย่างกระทันหันนั่นเอง ทั้งนี้นะครับข่าวระบุว่ามาตรการทั้งหมดเป็นผลสืบเนื่องจากนโยบายปราบปรามวัฒนธรรมความคลั่งไคล้ดาราศิลปินจีนของแฟนคลับซึ่งมีการยกระดับความเข้มงวดมากขึ้นครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าวงการบันเทิงจีนเนี่ยสั่นสะเทือนมากๆเลยนะฮะ
อืม เขาเอาจริงด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแฟนคลับของทางเจ้าเหว่ยเขาก็งงกันนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ